อ่าตอนนี้เราจะ อ่าขึ้นไปที่ Heart Shape เป็นบันไดสวรรค์ที่ อ่าติดอันดับหนึ่งของประเทศสมุยเอ้ยของเกาะสมุย <laughs> ตอนนี้ก็มีรถมารอรับอยู่
โอเค ไป พูดหน่อย วันนี้เราไปไหน
เดี๋ยวก่อนชื่อมันชื่ออะไรกูยังไม่รู้เลย มันชื่ออะไรที่เราจะขึ้นไปนี่มันชื่ออะไรนะ อ่าตอนนี้โอ้โห ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะสมุยเราจะไปกันที่ Heart Shape เป็นบันไดสวรรค์เรามาดูเส้นทางกันว่า <laughs> บอกเลยใครจะมาก็มา ดู เกาะกันแน่นเลยดู ดูแม่เกาะแน่นเลยแม่
แม่ไม่มีเวลาดู
แม่ไม่มีเวลาสูบบุหรี่ อ๋อดูทางนี้
แม่บอกว่าพวกนี้พากูมาที่ไหมนี่ นี่แหละนานๆนานๆได้ออกบ้านที
โอ้มาดูกันมาดูกัน ระยะทางข้างนอก นี่โอ้โห แบบว่า มึงต้องเกาะให้ดีอ่ะ เอ่อขึ้นมานี่ก็แบบว่าต้องมีอันนี้อันนี้คือเช่าเช่ารถไหม อ๋ออันนี้คือต้องเช่ารถขึ้นมานะเพราะว่ารถของตัวเองขึ้นไม่ได้เขาจะมีเขาจะ
หรือไม่ก็เดินขึ้นมา
แล้วแต่มึงถ้าจะเดินขึ้นมา ว้าว Welcome yeah โอ้น่าจะถึงแล้วแหละ ตรงนี้ถึงแล้วใช่ไหม
ฝนตกพอดีเลย
โอ้ my god
ไปเลย
ตรงนี้ก็น่าจะ
ฝักเดียว
น่าจะถึงแล้ว โอ้พี่แบบมันมาก
โอ้
เอาเร็ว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 ฝนกำลังจะตกเราต้องรีบไปแล้ว เร็ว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  ดูข้างหน้านี่นี่คือทางขึ้นไปทางไหนอะ ไหนทางนี้เหรอ
เออมามามา
อันนี้ดูทางนะ บรรยากาศ โอ้โหแล้วฝนก็กำลังจะมา
เอาไม่ลุกชีวิต
เรามาทางผิดเหรอเอ้า <laughs> อ้าว สาวๆ
แล้วขาวกำลังบอกว่าหอบแห้ง
หอบค่ะ
แม่ว่าไงมั่ง
ๆโอเค นานๆได้ออกบ้านที
อ๋อ เราก็จะมาเจอ
เอาปะปะ
สถานที่ถ่ายรูปของเรา ว้าว สวยอะ โอ้ สวยเวอร์ จะเดินไปกันต่อ โอ้โห เฮ้ย
สุดยอดอ่ะ
สวยโคตรอะ วิวแม่ง สวยโคตรอะ
อ๋อนั่นไงเหบันได
เจอบันไดสวรรค์แล้ว
บันได
เรา แม่เราเจอบันไดสวรรค์แล้ว เราต้องทำยังไง
สวัสดีค่ะ
หนึ่ง นับสอง และนับสาม แทม
หาดเป็นหัวใจ
แทม แทม
นี่นี่เป็นหัวใจแม่ไหม
แทม โอ้โห
ไหนหัวใจ
ดู
อ๋อ
โคตรแจ่มอ่ะ
หัวใจจะขาด
โอ้โหสุดยอด
ไม่ไหว
ดู โห บรรยากาศดีมากอ่ะ
วันนี้เรามากันเป็นแก๊ง
ดูนี่นี่เราจะมาถ่ายแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส ไม่น่าใจ โอ้ ยาดู โอ้ ตอนนี้มันมีหมอกอยู่ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูหมอก มันต้องถอดรองเท้าไหมอะ
ถอดรองเท้าค่ะ
นี่ เราจะไปกันที่บันไดสวรรค์ สุดยอด นี่ โอ้โอ้โอ้ย โอ้โอ้โอ้ย โห ดู ดูนี่ โหแม่งสุดยอด สุด สุด สุดโคตร โห ดูนี่ โห แล้วตอนนี้มันมีหมอกอะ มันคือมันสวยอะ นั่น โห ฝนก็กำลังจะตกดูวิวของ อ่า เมืองสมุย โห ยา คือดีอะ เฮ้ย คือ คือ คือบอกเลยว่า ขึ้นมานี่แบบขาสั่นอะ ไข่ก็สั่นขาก็สั่น สั่นทั้งไข่ทั้งขาเลย <laughs> ตอนนี้ โอ้ย ออนนู้นตรงนั้นก็คืออาจจะเป็น เหมือนแบบทางขึ้นมาเมื่อกี้เราขึ้นมาทางนั้นเปล่าวะไม่แน่ใจว่าน่าจะขึ้นมาทางนั้นอยู่ โหแต่บรรยากาศดีมาก วิวอาจจะไม่เท่าไหร่ไม่ไม่คือในกล้องนะอาจจะไม่เท่าไหร่คือแต่ วิวนั้นนะวิวตรงวิววิวข้างนอกแบบสวยมาก ถ้าเห็นด้วยตาเปล่าจะดี เออ โหสุดยอดมากเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้โห นี่เป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไงโอ้ สวยงาม เราก็ดูบันไดเราก็ลงกันก่อน โอ้เสียวมากเสียวจริงๆแต่ตอนนี้แบบเปียกแล้ว <laughs> เออต้องถอดรองเท้าขึ้นคือนะตรงนี้ต้องถอดรองเท้าขึ้นไปแล้วก็ โอ้ฉ่ำเลยกูนี่
ดังชึบเมื่อกี้
<laughs> ชุบเลยเมื่อกี้ดังชุบเลยฉ่ำเลยโอ้ เราอ่ะเราจะพาไปดูกันข้างล่างดีกว่า อันนี้ จะมีมันก็จะมีหลายชั้นนะก็คือหนึ่งสองสามสี่ชั้นนะ นี่เราก็จะมาดูกัน ตอนนี้คือฝนมันตกฝนมันแบบปล่อยๆลงมาเขาก็จะเก็บ โต๊ะพับไว้อะไรอย่างนี้นะ นี่นะ บรรยากาศ โอ้ อันนี้ในกะในชั้นล่าง แต่วิวยังสวยอยู่ อันนี้คือบันได นะอันนี้มุมมอง โหสวยโคตร แล้วก็จะมีนี่เหมือนแบบ ที่ถ่ายรูปนะ อันนี้ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปแต่ก็ มันเปียก ก็คงจะไม่ถ่าย <laughs> บรรยากาศถ่ายรูปว้าว นางฟ้าชัดๆแต่ นางฟ้าชัดๆแต่ถ้าเลยไปนางฟ้าตกชัดๆ
ฟ้าตกเหว เอาเอาเอา
<laughs> อ๋อนี่วิธีการถ่ายรูป
โคตรสว่างอ่ะ นี่ สวยไหม
โอ้ยเฮียแม่สวยมาก
โอ้ยแม่สวยมากตกลงชมตกลงชมหรือด่ากูวะ
เฮียแม่สวยมาก <laughs> ดูวิธีลง <laughs> ดูวิธีลงของนาง
เดี๋ยวมันเล่น
มึงลงให้ดี ตอนนี้เราก็จะเดินไปหาอะไรกินกันที่ครัวนะ เพราะว่าฝนมันตก ตีนเปียกไปหมดแล้ว เดินแต่ถุงเท้า นี่ไปบุกกัน เราจะไปบุกกันข้างในว่ามันมีอะไรกินบ้าง โอ้ยอด ไป อันนี้บรรยากาศในร้านอาหาร ว้าว นี่สวยมาก ขออนุญาตทานน้ำแตงโมก่อน
ก็
ลองลองลอง อืม
ขาดแต่เนื้อใช่ไหม
อร่อยมาก
เย้ยเส้นหมาก
เช่นหมาก
<laughs> ขาดไม่ได้เลยเส้นหมากนี่เป็น
ราดนี้ราดนี้ราดนี้
ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้ว <laughs> มืดแล้ว เรามาตอนเย็นแล้ว เราก็ไม่เหลืออะไรแล้วนี่ รองเท้าเปียกหมดแล้ว <laughs> นี่ใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็คำนวณเวลากันแล้วกัน <laughs> วันนี้ฝนตก หน่อยๆ ไม่ตกตกไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ <sighs> ไปกลับกันดีกว่า นี่อ้าวคืน
ไปสี่คนครบใช่ไหม
แล้วแม่แม่จะไปไหนอะ
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ปล่อยแม่ไว้นี่แหละ <laughs> แม่ไปเลยเด้อ
กางเต็นท์เด้อ
ทิ้งไว้นี่แหละ
มาถึงเพื่อนหายเอา
ลงมาถึงเอาหาย
แม่
ใส่หรือยังกางเกงงั้น
เกงแม่งรัดอีก
แม่มาทีหลังนี่ รอแม่คนเดียวนะเนี่ย
โอ้ขอบคุณค่ะ
พี่กันเขาให้กางเต็นท์ด้วยเหรอ
ไม่พี่วิทย์นอนเฝ้าแกก็เลยกางเต็นท์นอน
เพื่อนนั่งคนละมุมแม่นั่งอยู่ตรงกลาง
ไปได้เวลาขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับ <laughs> ลงทางเดิมไหมพี่
ไม่
ตรงไปลงไปตรงที่รถเราจอดใช่ไหม
ใช่
ไม่ก็คือกลับทางเดิมใช่ไหม
โอ้โห
ไม่
ไม่มันจะไปโผล่ตรงที่รถเราจอด
เอาเหรอ อ๋อโอเคโอเค
ที่เป็น ลูกหิน
นี่ก็คือกลับอีกทางหนึ่ง
เหมือนมัน
เกาะให้ดีแม่
อันนี้ดีกว่า
เอารอบนี้ไม่จุดบุหรี่เลยเหรอครับ
ไม่ค่ะไม่ ขึ้นมาถึงแล้วยังบุหรี่ยังไม่หมดเลยไม่ได้ดูดเลยพอจะเข้าปากปุ๊บ
<laughs>
วิวดีกับข้าวอร่อย
เบียร์ละ
เบียร์แซ่บแซ่บเบียร์เย็นชื่นใจเบียร์แซ่บแซ่บ
เรามาถึงฝั่งฝันแล้วอ่าปลอดภัยไร้กังวล
ถึงโดย
กับการลงเขา แม่รีบเหรอ
ไม่
โอเค
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหนีลงกันหมดแล้วทีนี้อ้าวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ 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 ไปได้เวลากลับแล้วครับผมอ่าโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
Nunca vi na capa, essa eu nunca vi na capa. Nunca vi na capa, essa eu nunca vi na capa.